ดที่ต้องทำให้ชนะ 5 แมตช์แล้วจะได้การ์ดมาสุ่ม ก็ในที่สุดก็ทำสำเร็จจนได้ครับรอบนี้ มาดูกันครับว่าจะได้การ์ดอะไร นี่ครับ การ์ดอะไรเอ่ย ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันดีหรือเปล่าเนี่ย เล่นไม่เป็นเหมือนกัน ดีไหมเนี่ย เปิดการ์ดนี้ก่อนแล้วกัน โอ้ย เดสกี้ <laughs> เราจะการ์ดกากอีกแล้วฮะ อะไรอ่ะ
I didn't need it anyway.
อะไรครับเนี่ย
All of my dreams, give me a reason to change them. Pull them apart, split at the seams.
การ์ดต่อไปครับ
Why won't you let me just be who I am when I know what I'm
แร่พรีเมียมพรีเมียม
for me? I don't need a
ชไมเคิล ตัวเท่าไหร่เนี่ย
I can't seem
ดูไงเนี่ย
see you smiling, but it's okay, okay. I didn't need
ตัวละ900 <laughs> เฮ้ย เสียเงิน 15,000 เล่นครับ แม่งได้ตัวละ900โคตรแจ๋ว
I didn't need it anyway.
ใบสุดท้ายครับ น่าเป็นความหวังหมู่บ้าน เฮ้ย เยโก้ครับผม ถ้าจำไม่ผิดตัวละ 1,500 วะ 1,500 6,000 ครับ นี่มันรางวัลความสำเร็จ 6,000 นะโคตรปลื้ม เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย เหลือละพัน เก่งอยู่นะทำไมมันถูกจังเลยเนี่ย เบอร์นาร์ด ตัวละ800ครับ สรุปแล้ว ได้มาประมาณไม่ถึงหมื่นนะ แต่เสียค่าเข้าไปเล่น 15,000 Send to club โอเคครับ ก็ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าครับ ถ้าเล่นได้อีกก็จะมา เปิดแพ็คให้ดูอีกนะครับ